สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทที่ออกใช้งานในช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญสิบบาทหมุนเวียนรุ่นพระเศียรเล็กนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองและสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ซึ่งที่ว่าเว้นปีสามหนึ่งและปีสามสามก็เพราะว่าเป็นเหรียญตัวติดหายากและราคาแพงมากนะครับ ช่องผมเองก็ไม่มีครับผม ก็เริ่มเก็บกันที่ปีสามสองปีสามสี่นี่แหละครับ นับแต่นี้ไปผมก็จะนำเรียงทุกปีให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะครับเหรียญสิบบาทสองสีผมก็ขาดอยู่ปีสามหนึ่งกับปีสามสามเท่านั้นแหละครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับ